คำถามของเฌอเอมนะครับมีอยู่ว่าในปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์มีการใช้คำวิพากษ์วิจารณ์นางงามในทางที่ไม่ดี
อู้ inner มาแล้ว inner มาแล้ว
คุณ มีความคิดเห็นและจะจัดการปัญหานี้อย่างไรอีกครั้งนะครับในปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์มีการใช้คำวิพากษ์วิจารณ์นางงามในทางที่ไม่ดีคุณมีความคิดเห็นและจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรหกสิบวินาทีเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เอมคิดว่าเราไม่มีวิธีจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ เพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์เป็นหนึ่งในสิทธิเสรีภาพซึ่งคนไทยทุกคนควรมีได้ แต่สิ่งที่เอมอยากจะฝากถึงแฟนนางงามและคนทั่วไปทุกท่าน ไม่ใช่แค่เพียงกับวงการนางงาม แต่การกับการติชมบุคคลสาธารณะ นั่นก็คือทุกคนมีตัวตนหลายด้าน ที่สำคัญก็คือทุกคนเองก็มีด้านที่คุณไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปต้องตระหนักอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่นางงามต้องตระหนักเหมือนกัน เมื่อคุณเป็นนางงาม มีชื่อเสียง คุณมีชีวิตอยู่บนสองระนาบเท่านั้น หนึ่ง คุณอยู่บนความเข้าใจของตัวเอง สอง คุณมีชีวิตบนความเข้าใจของคนอื่น และในการจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของเอมเองนะคะ เอมจะต้องเข้มแข็งยืนหยัดกับแนวคิด เพื่อบอกว่าแม้ว่าจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์มาอย่างไร เราก็พร้อมจะบอกในสิ่งที่เราเชื่อเสมอ พร้อมจะ advocate อุทิศให้กับสิ่งที่เราคิดว่าดี และทำอย่าหยุด เพราะระหว่างทางที่คุณบากบั่น คุณจะเจอคนที่สนับสนุน และคนเหล่านั้นจะทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้แต่สิ่ง
หกสิบวินาทีและนี่คือคำตอบของเธอครับ เอ็ม จี แอล ศูนย์สอง